สวัสดีครับ ชอช้างพาเข้าครัวนะครับ วันนี้เราจะมากิน น้ำพริกปลาฉิ้งฉ้าง ผักสดผักต้ม แล้วก็ไข่ต้ม ข้าวครับ อ๋อ อร่อยอีกแล้ว วันนี้อร่อยอีกแล้ว กินยังไงให้อร่อย กินยังไงให้ดี โอเค มา โอ้ แนะนำก่อนคือ น้ำพริกปลาฉิ้งฉ้างก็คือน้ำพริกกะปิ ใส่ปลาฉิ้งฉ้าง คือเอาพริก เอากระเทียม เอากะปิไปตำ แล้วก็ มีปลาฉิ้งฉ้างใส่ลงไป แต่ว่าการทำน้ำพริกปลาฉิ้งฉ้างเนี่ยจะไม่ใส่น้ำปลานะ เพราะว่าปลาฉิ้งฉ้างก็มีรสเค็มอยู่แล้วกะปิมีรสเค็มอยู่แล้ว ใส่มะนาวนิดหน่อย แล้วก็ถ้าว่าให้เกิดว่าเออแบบ น้ำแบบคลุกคลิกคลุกคลิกก็คือใส่น้ำเปล่าน้ำต้มสุกเข้าไป กินไข่ต้มกินผักลวกนะครับ วันนี้ ผักก็มี ตำลึง บวบลวก ผักสด นี่ไฮไลท์นี่ มะแว้ง มะแว้งตัวเนี้ยคือที่ทำยาแก้ไอ ถ้าเป็นยาสมุนไพรนะ ไม่ใช่มะ ไม่ใช่มะเขือพวงนะ เป็นมะแว้ง ตัวนี้หายากมาก หากินยากมาก ไม่ค่อยมีขายหรอก เผอิญที่บ้านอ่ะ มีนกมาขี้ใส่แล้วก็คือว่า เออ มันขึ้นมาแล้วก็เลยเอามากินดู อืม อร่อย คือกินกินเข้าไปจะขมๆนิดหน่อยนะ แล้วก็ จะหวานๆในปาก อร่อยอร่อย ลองชิมดูครับ น้ำพริกปลาฉิ้งฉ้าง ไข่ต้ม จัดไป อืม อร่อยอร่อย ผักต้ม อืม รสชาตินี่ แซ่บมาก เผ็ดเผ็ดหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวนิดนิด อืม มาแวงมาแวง อืม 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 ขมนิดๆนะ แต่ว่ากินเข้าไปมัน ทำปฏิกิริยาในปาก มันจะออกหวานๆ ตำลึงครับตำลึง ลวกครับ อืม ผักข้างรั้ว โอ้โห อืม อร่อย อร่อยเลย อืม หมูแดดเดียว อืม ไม่รู้จะบรรยายยังไงว่าอร่อยขนาดไหนอือ ตำลึงข้างรั้วนี่มีประโยชน์นะครับ ต้มจืดก็ได้ เอามาทอดเป็นแทมไอเป็นผักเทมปุระก็ได้ มีประโยชน์หลายอย่าง อืม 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 ช่วงนี้อยู่ในช่วงกักตัวนะครับ เหมือนจะดีก็ไม่ได้ดีขึ้นมาเลย โอ้โห เครียดมากๆเลย จะไปทำงานก็ทำไม่ได้ นู่นนี่นั่นหลายๆเรื่องนะ อย่าไปเครียดเลยมาก ดูแลสุขภาพ กินอาหารที่ สุกๆ อย่าไปทานดิบ เห็นวันก่อนมีข่าวว่าไปทานหมูดิบในงานอะไรสักอย่างอ่ะ ก็ก็ไปติดเชื้อกันแล้วก็ตายกัน กินผัก น้ำพริก อายุยืน อืม อืม อร่อยมาก อร่อยจริง ไม่ได้โกหกเลยเนี่ย ตามมาด้วยไข่ต้มยางมะตูม ว้าว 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 เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีวิธีทำ น้ำพริกปลาฉิ้งฉ้าง ให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเดียวกับ น้ำพริกกุ้งเสียบเหมือนกัน เป็นตำสด ลองดูนะครับ ว่าถูกใจไหม อืม อร่อยมาก พอกินมะแว้งเข้าไปปุ๊บพอทานอะไรเข้าไปในปากปุ๊บมันจะหวาน มีสรรพคุณคือเป็นยาแก้ไอทำให้ชุ่มคอ นะเราไป search หาอากูดูว่า มีคุณสมบัติยังไงบ้างอร่อยครับอร่อยอร่อย ก็ช้างแนะนำเลยว่าอร่อย อือหือมื้อนี้ กินผักอีกแล้ว แดดเดียว จัดปัก อืม อร่อยกับข้าวบ้านๆแบบนี้อร่อยมาก อืม สุดยอดสุดยอด เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหวาน หวานมาก จัดปะ อืม มีน้องเขาเอาเอ่อ น้ำยำน้ำบูดูมาฝากพี่ช้าง เดี๋ยวจะลองทำดูว่าทำยังไงอร่อยลองชิมดูก่อนเพราะว่า เอามาจากนครรู้สึกว่านครศรีธรรมราชนะ จะลองทำดูว่าทำยังไงอร่อยเดี๋ยวจะได้บอกเมนูว่าเออ เคยกินยำน้ำบูดูแต่ว่าใส่ปลา ใส่ปลาสดใส่พริกใส่หัวหอมใส่มะนาวแต่อันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำยำที่สำหรับทำข้าวยำได้เลย นะเดี๋ยวพี่ช้างจะลองทำดูนะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะ ค่อยเอามาบอกเพื่อนๆอีกทีหนึ่ง อืม หวานผักหวาน อย่างหวานหมดเลยพอกินเนี่ยอันเนี้ยเข้าไปหวานหมดเลยในปาก อืม อร่อยมาก อืม อร่อยครับ สุดยอด เหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดตะไคร้ให้เจ้าช้างเลยนะครับ ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย